กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยอยู่กับช่องไม่มีสาระนะครับผมวันนี้อยู่กับ ID ของน้องกูหนึ่งไงนะครับผม ID นี้นะครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็น ID สมัครอะไรนะโอ้ ID อะไรมาเหอะของแค่แบบ เอา ID มา 5,700 ถึง 6,000 ดันฟรีเดี๋ยวดันให้หนึ่ง master ให้ดูแล้วคุณผู้ชมโอ้โหเฮ้ยนี่มันอุ้ยนี่มัน AK เฮ้ยทำไมมีของโหดขนาดเนี้ยอุ้ยลืมไปมีสัญลักษณ์ตัว E นะครับท่านผู้ชม ID นี้น่าจะซื้อ Elite นะเขาเรียกว่าอะไรผมไม่แน่ใจ Elite หรือเปล่าที่มันซื้อแล้วปุ๊บมันจะได้ปืนแบบชั่วคราวมาเพื่อเล่นขึ้นแบบบาสมาตรง master ดูดิเนี่ยซองเวล4ครับผู้ชม ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างเงี้ยมันขึ้นว่าสัญลักษณ์ตัว E นะครับผมโอ้ยถ้า E หมดนี้ก็คือแบบไม่ได้เล่นแล้วใช่ไหม ประมาณนี้นะครับผมขอประมาณนี้เลยครับผู้ชมแต่ได้หมดอุ้ยนี่มันโอ้นี่มันตัว E ตกใจนึกว่าก๊อกเวล6เฮ้ยโคตรเท่นะผู้ชมเฮ้ย เท่ว่ะเท่ว่ะก๊อก18เพิ่งเห็นนะเนี่ยว่ามีก๊อก18อัพมีแบบอัพได้ด้วยปาของมาบานี้ไปดูไฮไลท์กันเลยนะครับผม5,700 สู่ 6,000 ID นี้ดันฟรีนะครับผมไปเฮ้ยตัวแตกลงหนึ่ง ลงหนึ่ง มีตัวโอ้ยโอ้ยหูยซ้ำก่อนไม่ได้เนี่ยมาดิซ้ำหัวไปแตกสอง มาดิครับ แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่งโดนหัวคุณผู้ชม เอาหูยล็อกหัววะ ไม่ตัว แดงแดง ตัวแตก มาดิ มาดิมาดิหูยวีเดียวแตกวีเดียวแตก ไอโอ้ยชนไม่โดนแดงแปดหูยเม็ดแรกแดงแปดไม่ดาว หมายความว่าไงมาดิ บอสมาดิครับ ไปกันต่อไปไม่ตัว100 2-1 2-1ถือว่าไม่ชุบ ตัวแตกหนึ่ง 2-1ว่าไม่ทุ่ม แตกสองมาดิ เฮ้ย ไม่ดาวสไลด์ ลงหนึ่ง ลงหนึ่ง มาดิลงหนึ่ง ลงหนึ่งมาดิเอามาเอามาเอามา มาดิแลกเลยอ่ะแลกเลยอ่ะ ตัวแตกแดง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  ในตัวข้างหน้า โอ้โหเหลืองเตอ โอ้ยไม่เหลืองเตอได้ไงวะ น้ำแดงแดงแดงคุณผู้ชม เมสองไม่ดิแดงแป๊ดไม่ดิ โอ้ย3-1 3-1ลุมเบ้า3-1ถือว่าไม่ลุมลงหนึ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย3-1ถือว่าไม่ลุม3-1ถือว่าไม่ลุมอุ้ยแม่งล็อกตกล้มได้ไงวะโดน ไม่โดนโดนแตกสองแตกสอง3-1ถือว่าไม่ลุม3-1ถือว่าไม่ลุมมาดิ
Double kill.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้แตกล่วง
I
โอ้แตกไปดิ เอาอีกไอ้นี้หลุดไอ้นี้หลุดไอ้นี้หลุดเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยเฮ้ยโอ้แตก มาดิ เอามาแดงแดงแดงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เห็นหัว มาดิหูยแม่ง เฮ้ย ล่วงล่วง ปาเลยไปโดนแน่หนุ่มนะหนุ่มนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับล่วงไปดิติดหัวไป หัวแตกล่วง โอ้โหแดงแดงคุณผู้ชม ล่วงไปดิ เอาเรื่องจัดมีตัว โอ้โหคุณผู้ชม มีตัวมาดิมาดิ เอาหูแดงแปะแล้วคุณผู้ชม โอ้ยเอาจัดนะคุณผู้ชม เข้าหัวไป มีตัว โอ้โหหมดแม็ก หมดแม็กอะ ล่วงไปดิ
Quadra kill.
ไปนั่งนั่งขี้ ล่วงอีกหนึ่ง ล่วงหนึ่งโอ้ย M79 มาครับคุณผู้ชมย่ำกำหม่อมมา โอ้โหไม่ขนามือผมเลยครับคุณผู้ชมโดน M79 มาดิล่วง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  ล่วงอีกหนึ่ง อันนั้นนะโอ้โหแดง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 ไปพี่ตุ๊ก ล่วงอีกหนึ่งมาดิมาดิมาดิ ไอ้นี่หัวไปดิหัวไปดิ อันนั้นน่ะ เอ้ยโอ้โหเกือบแตกครับคุณผู้ชม มาดิ อ้าวเรื่อง บวก42บวก30บวก3ล่วง โอ้ยเฮ้ย ล่วงไม่ดี โอ้ยนั่นน่ะ กอซ่าดันกอซ่าดันมาดิ ล่วง ล่วงไปดิล่วงล่วงล่วง ล่วงอีกนึง มาดิมาดิมาดิ แลกไปดิแลกแลกแลก ของไม่ดูอะไรนี่ ล่วงอีกหนึ่ง มาดิมาดิมาดิเฮ้ยไม่โดนหัวผู้ชมจำหัวไป จำหัวท่านผู้ชมเพื่อนมาเพื่อนมายังไงมันน่าจะดึงกันมันน่าจะดึงกันยังแม่งมันซ้ำคุณภาพกัน มาดิ มาดิล่วงหนึ่งโอ้ยสองไม่ลั่นสองไม่มีอะไรเลยสองไม่มีอะไรเลยมาดิ หมด ไม่ตัว ล่วงไปดิ ย่อมาต่อ ไปกันต่อนะครับผมเราจะไม่หยุดแค่นี้นะเนี่ยดันฟรีต่อ ล่วงล่วงล่วง อุ้ยบนกระโดดยิงอุ้ยแดงแปะแล้วผู้ชม มาดิ โอ้โหลากไม่โดนไอวอลไม่มีไอวอลไม่มีโอ้โห ล่วงไปดิรอสองลังสองมาเหอะ เฮ้ย ไอ้ล่วงล่วงล่วง โอ้โหสองแม่งอืดชิบหายครับผู้ชม ไอ้นี่ตัวเสิร์ฟ อุ้ยติดหัวไม่ดาว หลังล่วงไว้ดิ สามมีตัวดันมาคุณผู้ชมมีตัวดันมาคุณผู้ชมมีตัวดันมา โอ้โหแดงแดงให้แดงแดงแดงโอ้ยซ้ำยังแดง มาดิ ทำไร แดงโอ้ยเอาเหอะมาเหอะ มีตัวมามีตัวมาขวามือขวามือรอเลยแดง อุ้ย เวอร์ยังวะทำไมช่องไม่มีสาระยิงเวอร์ยังวะ เฮ้ยเว้ยหลังมาหลังมาจะหวยเปล่าอุ้ยไม่หัววะโอ้ไม่หัวไม่หัว เล่นกากละอุ้ยเกือบดาวคุณผู้ชม เอานั่นแหละ ล่วงไปดิ โดน ล่วงล่วง มาดิมาดิล่วง เฮ้ยสวัสดีครับ ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งมีตัวขึ้นมามีตัวตามมามาดิ มันจะซ้ำลงสอง ตัวแตกโอ้ยมันสไลด์หนอน ล่วง มาดิ ไม่ดาวไม่ดาวสไลด์หนอนไปอูซี่ล่วงหนึ่ง สามก่อนสามก่อนสามก่อน โอ้โหมาดิมาดิแดงไปดิโอ้โหแม่งจอเป็นไรวะแม่งขึ้นฟ้าคุณผู้ชม อุ้ยหน้า มาดิ สไลด์อย่างนี้ต้องสไลด์หนอนไปสไลด์หนอนแดงอุ้ยเว้ยจัดช็อตนี้ ล่วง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 มาดิโดนล่วงไปดิ มาดิ มาดิ ล่วงไปสองชุดสองชุด ข้างหน้า มาดิโอ้โหยิงไม่ดาวคุณผู้ชม กดไปดิบอล มาดิ สวัสดีครับ ชุดสองเข้าหัวไป มาดิ ล่วงโอ้ยแดงแดงคุณผู้ชมให้แดงแดงน้ามีตัวแดงโอ้ยแดงแดง ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง ล่วงหนึ่งสไลด์หน่อยไป มาดิมาดิ ตีหัวไปล่วงอีกหนึ่งล่วงอีกหนึ่งโอ้โหเยอะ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 คุณผู้ชมเยอะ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  ไอ้นี่มันน่าจะดึงกัน ล่วงอีกสองล่วงสองล่วงสอง สวัสดีครับมาดิมาดิไม่ดาวไม่ดาวไปล่วง มาดิล่วงไปดิ ออกมาออกมา ล่วงโอ้โหไม่ล่วงโอ้โหแม่งเจ็บแล้วล่วง โอ้โห แม่งถาโถมอะไรวะ จบเลย ก็เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับกับ ID นี้กับ ID ของน้องกูหนึ่งไงนะครับก็ elite หมดนี่คือแบบโหยาจกเลยแต่ก็เล่นได้นะครับขึ้น master ชิวๆนะครับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันนะวันนี้ผมลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับผมบ๊ายบายนะครับ